สวัสดีค่ะ มาจ้าทุกคนค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้มีปลาสลิด แล้วก็มีปลานิลทอดสองอย่าง กับข้าวเหนียว พอ ทุกคนได้อะไรทานข้าวกันบ้าง หาข้าวเหนียวมาทานด้วยกันนะ แกะยากจัง แบบแซ่บ ถ้าไม่แจ่วปลาร้าพอดีเลยอะ แต่ไม่ได้ตำ เดี๋ยวคืนนี้ค่อยตำ เมื่อยท้องยังไงบอกไม่ถูกอะทุกคน กินข้าวไม่ตรงเวลาแน่ๆ นี่ก็ยังไม่หิวนะ แต่ว่าตรงกินมันรู้สึกว่าแบบ ทวายท้องยังไงบอกไม่ถูก เมื่อเช้ากินไข่ต้มสองฟอง กาแฟหนึ่งแก้ว แต่ดูเหมือนว่า มันจะไม่ เขาเรียกอะไรอะไม่อยู่ท้อง อืม อร่อย ปลาสลิดก็อร่อยนะ สลิดบางบ่อ บางบ่อก็ไม่ใช่สลิด ตลกเสย ตัวใหญ่มากเลยทุกคน อยากกินด้วยละสิ มาเริ่มมากินน้ำกัน กับข้าวในแต่ละวันก็ไม่ค่อยได้หรูหราทุกคนค่ะ ก็จะกินเมนูเดิมๆ วนไปซ้ำไปซ้ำมา ส้มตำน้ำพริกปลาทอดปลาแห้ง ไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย นานๆทีจะออกไปหรูหราที <laughs> หรูหราที่ว่าก็คือ ไปทานนอกบ้าน ในร้านอาหารอีสาน จบที่ส้มตำเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนเปลี่ยน feel เฉยๆ ทานนอกนอกบ้านอะไรเงี้ย กลาง เสียงอะไรอะทุกคน เสียงมันล้อระเบิด ห่างจากถนนประมาณ ยี่สิบเมตร เมื่อกี้ได้ยินเสียงมอไซค์ไหม ขออีกสองคำ คำสุดท้าย ไปค่ะทุกคน อืม อร่อยมาก อ้าวไหนบอกสุดท้าย <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย